ตามะสิโมตามาพระสุมณิวิภูโมนะโมตามาพระสุมณิวิภูตามะสิโม ตามาพระสุมณิวิภูโมนะโมตามาพระสุโมตามาพระสุโมตามาสิโมตามาสิโมตามาพระสุมณิวิภูนะโมอะไร นะโมนะโมนะโมพุทธายะ
คำเตือนวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยงสูงร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมพี่น้องครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวยาคนเดิมนะครับผมมื้อนี้ก็เฮาก็มีโอกาสได้มาตามตัวเลขนะครับเนาะที่อยู่ที่ป่าเป็นปราสาทที่เพิ่น ฝังศพ
ถ่ายไปกัน ถ้าวิญญาณเพิ่นอยู่นี่อยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ออกหน้ากล้องเลย
ครับ ครับผม
อืมให้
อ๋อ
ลูกหลานเห็นโลด
ครับ เป็นปราสาทนะครับเนาะ
ปราสาท
ปราสาท บ้านหนองพ่วงมันบ่ครับพ่อ
บ้านหนองฆ้อง
บ้านหนองคองครับผมปราสาทบ้านหนองคองเนาะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาขอตัวเลขจาก ต้นข้อแม่นบ่พ่อ
แม่น
ครับผมสิมาตามตัวเลขจากต้นข้อนะครับเนาะโดยที่ ปู่สารคามเพิ่นพามานะครับเนาะ ก็ให้ปู่สารคามเพิ่นเป็นเจ้าพิธีให้นะครับเนาะในการขอตัวเลขจาก ปราสาทบ้านหนองคองนะครับเนาะหรือว่าเป็นปราสาทครับ
เทิงเผาเทิงฝัง
ครับผมทั้ง ทั้งเผาทั้งฝังน้ำกันเลยบ่พ่อ
ซุมฝังฝั่งพู้น
อ๋อ
โคกเดียวกันซุมเผาทางพี้
ครับผม ครับผมอ๋อ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องจะเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับเนาะตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับเนาะ
ธรรมดาเนาะ
ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องเนาะ ครับผมมื้อนี้เราก็สิมาตามตัวเลขจาก
โศกไผโศกมัน
ครับผมจากต้นต้นต้นข้อนะครับเนาะ ตัวเลขที่เป็นจะได้ที่แอดมินสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะตอนนี้กำลังสิเริ่มพิธีครับผม
อวิกิตกิตาปริตังภรันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิกราตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวานาคหาเนเคหวตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเดวาจาระจาริวิสมาโร พยมทันตา รางวัลที่หนึ่งสามตัว รางวัลที่สองที่สองข้างล่าง นะ สองคนกับสายครับ ส้น
ถิ่นอีสาน
ที่มีสาร
บ่าวยะคนเดิมแล้วก็
เบาย่า คนเดิม
บ่าวอีสานที่แก่น
บริษัทที่แกนมือหนาวที่สองมาวันนี้ก็ค่อยน่าเสียเนี่ยมาเอาสู้ขอลาบเด้อมัน ขอสู้ขอลาบ นั่งสมาธิเข้านี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตามพระสุมริวิภูมามนโมตามพระสุมริวิภูมนโมตามพระสุริโมตามพระสิโมตามพระสิโม โอ้ลืมเส้นเดียวอะไร กโมกดังสเกสเกกาเมจรูเปคิริสิคาราตเตจันตริเควิมาเนดีเปเฮระเทจคาเมตรุนาคหาเนเกหวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเดวาชาราชาริวิสเมยกคันธปนาคามติสันตาสนิเกยังมุนิลวัจนังสาโทเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรยมรันตาธัมมสวนการโรยมรันตาธัมมสวนการโร อายมรันตาสาธุสาธุเราเทพเทวาทั้งหลาย เด้อญาติโน
หกศูนย์
มังสรมุโตคัมมัสสะ ตามพระสุมาริวิภูมมนโมตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสุริโม ตามพระสุมาริวิภูมมนโมตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสุริโมตามพระสุริโม ตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสิริโมสิริโมตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสุริโมตามพระสิริโม ตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสุมาริโมตามพระสิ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 ริโมตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสิริโมตามพระสิริโมตามพระสิริโม ตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสิริโม ตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสุริโมตามพระสิริโมตามพระสุริโมตามพระสุริโม ตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสุมาริวิภูนโมตามพระสิริโมตามพระสิริโมตามพระสิริโม ตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสุริโมตามพระสิริโมตามพระสุริโม ตามพระสุมาริวิภูมนโมตามพระสุริโมตามพระสิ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 ริโมตามพระสุมาริวิภูมนโม ตามพระสุมริวิภูมนะโมตามพระสุมริภูโมตามสิโมตามสิโมตามาพระสุมริวิภูมนะโมตามพระสิโมตามพระสิโมตามพระสิโมตามสิโม ตามาพระสุมริวิภูนะโมตามสิโมตามสิโม ตามาพระสุมริวิภูมนะโมตามพระสุริโมตามสิโมตามาพระสุมริวิภูมนะโมตามาพระสุมริโมตามสิโม ตามาพระสุมริวิภูมนะโมตามพระสิโมตามพระสิโมตามสิโมตามสิโมตามาพระสุมริวิภูนะโมทายะนะโมทายะ นะเวนะเวนะโมทายะ
อืม
สามตัว
นี่แหละ
หกห้า
หนึ่งหนึ่งหกห้า เห็นบ่เนาะ
ตัวนี่แหละนี่นี่แหละ
เห็นบ่ครับ
โอ้ปูนั่งได้ตัวนี้
ผู้นั่งได้ตัวใด
นี่ได้ตัวนี้ นั่งได้ หนึ่ง หนึ่ง
อืม
เท่านี้หนึ่งนั่งได้
นั่งได้
อืม มันมันแลนมาแลนมาแล้วมาจอด ที่แรกก็มาสิบเจ็ดแหละ มามาอยู่สิบเจ็ดบานี้เนื่องไปเนื่องไปตัวนี้แล่นเตะออกนี้เลย ตัวนี้มากกว่านี้
อืม ตัวสิบเจ็ดนี่ออกนี้ได้หนึ่งหนึ่งหามาแทน
มาแต่
ครับผม
เดี๋ยวนี้ปูก็ดีตีน้ำมนต์ก็ดี หนึ่ง ห้า หก จับ ประตูได้กันเนาะ
หนึ่งห้าหก
เกือบมันตรงกับเลข
เลขทูปก็ห้าหกหกห้าตัว
เลข เลขทูป
เลขทูบก็เอียงนั่น
ห้าหกหกห้าตัว
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
ห้าหกหกห้าตัวผู้บ่ได้นี่บ่ห้าหกตัวนี่
อืม อืม อืม
ตัวเดียวกันเลย
เห็นบ่ เลขทูปเสียงไทยก็ได้เท่าใด
ทูบ
ห้า
นั่นน่ะห้าหกศูนย์
หก ศูนย์ ห้าหกศูนย์
ธูปเสียงท้ายได้ห้าหกศูนย์นะครับธูปอันแรกได้ห้าหกศูนย์
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยว
ส่วนธูปอันที่สองนะครับเนาะ นะครับธูปอันที่สองครับจุดอยู่ที่นะครับปูญาสะเอ็นนะครับ จอมปลวกปูญาสะเอ็นนะครับเนาะอยู่ที่ต้นคอนะครับ
หนึ่งละนี่เป็นหนึ่งละหนึ่งห้าห้ามันน้อย
นะครับ ส่วนเลขเลข จุด เทียนของปูนะครับได้ หนึ่งห้าหกนะปูเนาะ
อืม
เป็นหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าหกนะครับ
นี่นี่เนี่ยเนี่ย นี่ตัวหนึ่งเป็นตัวหนึ่งอวยลงสีเด้ วันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้ตัวหนึ่งก็อวยขึ้นหนึ่งสีเด้ เนี่ย ตัวตัวปัญหา ตัวนี้ตัวนี้นั่งนี่ตัวนั่งเห็นนี่ นี่ขันมาเตียวก็ดีตีตัวนี้เรียบร้อย หนึ่งสี่ก็ได้เด้
เก้าหก
นี่ ตัวนี้มันเถอะมันจะเป็นเกี้ยวขึ้นตัวนี้ก็เกี้ยวลงไหม ตัวคำว่าอยู่โดนวันนี้ตัวนี้มาอยู่แดงนี่ตัวนี้ละตัวบ้า
ตัวอันหนึ่งหนึ่งหาเนี่ยครับ
หนึ่งหนึ่งห้า
ตัวนี้มาอยู่ดิ นี่มันเป็นจังซี่ล่ะ งอลง งอขึ้นนั่ง อันนี้อันนี้ขอน้ำน้ำกดทุกทางเนี่ย
ครับ
อืมขอน้ำลกสร้างครับ
เออ
ตะกรุดลกสร้าง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ไปเอาเลขกันคำนวณมา เลขคำนวณปูสิบ่ปล่อยหลายตัว เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกว่าปูอยากให้หลายตัวเด้อ
ครับผม
เอฟ ซี ก็บ่อยากได้หลายตัวเด้
ครับผมเดี๋ยวแอดมินก็สิสรุปคร่าวๆให้ฟังเบิ่งให้เบิ่งนะครับเนาะตัวเลขของปู่สารคามนะครับเนาะที่เพิ่นได้มานั่งเอาอยู่ ที่ต้นข้อนะครับเนาะกลางปราสาทนะครับเนาะ ต้นข้อกลางปราสาทที่เพิ่น เอากระดูก มาร่วมกันไว้อยู่หม่องต้นข้อนี่ว่าซั่นเพิ่นบอกว่าจั่งซั่นนะครับเนาะเวลาเพิ่นสิมาทำบุญเพิ่นก็มาเอาง่ายเพิ่นว่าจั่งซี้อาจารย์สิจำได้ง่ายให้เอามาร่วมกันไว้ หม่องเดียวครับผมอยู่ที่ต้นข้อนะครับเนาะกะ เลข ก็ตามนี้นะครับเนาะ นี่ครับของปู่สารคามนะครับเนาะ เลขธูปนะครับเนาะเลขธูปที่เพิ่นขอน้ำ น้ำพ่นต้นข้อนะครับเนาะในต้นข้อเองก็ได้ห้าหกศูนย์นะครับเนาะนี่คือเลขธูปที่ได้จากต้นข้อได้อพี่น้องเด้อ ที่นี่ก็เลขธูปของภูมิเจ้าที่นะครับเนาะเลขธูปของภูมิเจ้าที่ ครับผม กะ เลขธูปของเพิ่นก็ตัวล่างครับสองศูนย์หกนะครับเนาะเป็นเลขธูปของภูมิเจ้าที่ครับผมส่วนเลขนางขันน้ำมนต์เพิ่นครับผมเลขเลขนางนะครับเนาะเลขเพิ่นนางนิมิต เลขนางอธิษฐานจิตนะครับเนาะก็ได้หนึ่งหนึ่งหานะครับเนาะเลขที่เพิ่นนางอธิษฐานจิตครับผมได้หนึ่งหนึ่งหาแล้วก็มาเลข น้ำมนต์ครับผมเลขน้ำมนต์นะครับเนาะ เลขน้ำมนต์ของปู่สารคามเพิ่นก็ได้หนึ่งห้า หกนะครับเนาะอ่ะตอนนี้ก็แอดมินทั้งเดินทั้งสรุปคร่าวๆให้ให้เบิ่งนะครับเนาะเพราะว่าสิไปเอาเลขสูตรคำนวณของปู่สารคามอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ นี่ก็สรุปให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวแอดมินสิไปแจ้งออกให้ละเอียดละเอียดอีกเทื่อนึงนะครับเนาะตอนนี้เรากำลังออกจากสถานที่ ครับผมออกจากต้นข้อนะครับเนาะออกจากต้นข้อออกจากกำลังสิออกจากปราสาทนะครับเนาะผมเพิ่นก็ได้นำเดินทางไปทางหน้าแล้วครับผม ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่ง ตัวเลขเดี๋ยวแอดมินสิแจ้งให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะก็ย้ำนะครับผมทางช่องจะเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับเนาะตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะไป ก็ถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะลำลำเรื่อยๆถือหวยรวยเบอร์ในการสุขผู้ทุกคนนะครับเด้อสาธุ